ถอดการ์ด rare มาเป็นงานคอนเสิร์ตนะคะ
ชื่นชอบรสชาติแอปเปิลเขียว and ส้มยูสุ
คอนเซปต์ของงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือ ผู้ดีอังกฤษยุค 20 ค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่ตั้งแต่ตอนถ่าย shooting กับน้องๆแล้ว ซึ่งมีทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ก็คือชุดนอน ชุด space ชาย แล้วก็ชุดสูทผู้ดีอังกฤษนะคะธีมงานวันนี้นะคะ ก็คือเอาการ์ด rare นะคะ มาให้ทุกคนอ่ะถ่ายรูปแล้วก็จับต้องได้นะคะ การ์ดใบนี้นะคะ ไม่ใช่การ์ด rare ธรรมดา เป็นการ์ด super rare นะคะ เพราะว่ามี 12 ใบบนโลกค่ะ แล้วทุกคนที่ได้การ์ดใบนี้นะคะ เราจะมีตัวเลขเขียนด้วยว่าได้เป็นเลขที่ 1 เลขที่ 2 หรือเลข 12 นะคะ คือรู้สึกว่าน้องอ่ะนอกจากมีความน่ารัก น้องแกยังสุขุม แล้วดูเป็นสุภาพบุรุษ พิเศษสุดก็คือไม่เคยเห็นน้องเต้นในชุดสูท ปกติน้องจะเต้นในชุดแบบน่ารักน่ารัก ซึ่งเต้นออกมาได้แบบดีมากธีมงานวันนี้นะคะ ก็คืออิงกับคอนเซปต์ชุดของน้อง เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลย แล้วข้างในก็เป็นธีมรถไฟเป็นโบกี้ งานวันนี้นะเป็นฮอปิดไม่ขายบัตร ใครจะได้บัตรนะคะ ต้องเป็นลูกค้าซันสูเท่านั้นนะคะ แล้วก็เล่นกิจกรรมซันสูตอนแรกอาจจะจัดฮอเล็กกว่านี้นะคะ แต่พอเห็นพลังของ BEUS ทุกคนทำให้ทีมซันสูตัดสินใจใช้ฮอที่ใหญ่ที่สุด พลังความรักของทีมซันสูออกมาในงานวันนี้นะคะ ซึ่งเราใช้งบประมาณ 7 หลักนะคะ เลยครึ่งของ7หลักด้วยทุกคน แต่ว่าทุกอย่างอะทำเพื่อ BEUS แล้วก็ BUS นะคะ เราจำได้แบบแรกที่แบบน้องออกมา แล้วเห็นแบบเวทีอะน้องแบบเฮ้ยเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอรู้สึกประทับใจที่น้องเห็นสิ่งนี้ที่ทีมเราอะทำให้
วันนี้ทุกคนเห็นงานนะคะก็น่าจะรู้ว่าทีมซันสุอยากขอบคุณ BEUS แล้วก็ BUS แค่ไหนนะคะขอบคุณ BUS ที่ทำให้ซันสุเป็นที่รักมากขนาดนี้นะคะแล้วก็อนาคตพวกเราทีมซันสุอยากทำงานร่วมกับ BUS อีก
เราไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่เราทำให้น้องเราจะได้ของขวัญกลับมาเหมือนกันและนั่นก็คือแพ็กเกจกระเป๋าซันสุพร้อมกับลายเซ็นน้องๆนะคะซึ่งทุกคนอะเซ็นให้เราหมดกระเป๋าหนึ่งมีลายเซ็นหนึ่งคนนะคะ rare มากๆใครอยากได้นะคะ ต้องไปติดตามในเพจซันสุอยากขอบคุณ BUS นะคะ ที่ทำให้ซันสุเป็นที่รู้จักได้เยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็อยากขอบคุณ BEUS ที่สนับสนุนน้องๆจนมาสนับสนุนซันสุด้วยนะคะชานเป็น BEUS เต็มตัวแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อ BEUS เต็มตัวต้องท่อง fan chant ได้
ลองพร้อมกันมัสวีมาคิดปุนพล